เหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นองค์กรด้านการ กุศลนะครับ ที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เพื่อด้านมนุษยธรรม ภายใต้สภากาชาดไทยนะครับ มีภารกิจหน้าที่ด้านมนุษยธรรมให้การช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ทั้งจากสาธารณภัย และผู้ยากไร้ต่างๆนะภายใต้คติพติคติทัศน์ที่ว่าบรรเทาทุกข์ บำรุงสุขปวงประชาเป็นที่พึ่งพาผู้ยากไร้ แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เหล่ากาชาดสุราษฎร์ธานีภายใต้การนำของท่าน อุรสายินโตนะครับนายกเหล่ากาชาดสุราษฎร์ธานีเนี่ย ได้มีกิจกรรมช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งสิบเก้าอำเภอเนี่ย ถ้านับเป็นเงินก็มูลค่าร่วม สามสิบ ล้านครับ
อืมครับผม
ซึ่งผมจะได้ยกกิจกรรม
อืม
มาเป็น
ตัวอย่าง
ให้ตัวอย่างให้ดูนะครับเช่น
ครับผม
โครงการสร้างบ้านใหม่ให้กับครอบครัวผู้ยากไร้ ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี หกสิบสอง หลังนะครับ ใน ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย รวมเงิน สิบสองล้านสี่แสนบาท การซ่อมแซมบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ เพื่อ ถวายเป็นราชกุศลในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบรม พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ย ก็ สี่สิบห้า ครัวเรือนเป็นเงิน สาม สามล้านกว่าบาท
ครับ
มีกิจกรรมการสร้างห้องสุขา เป็นเงิน สามล้านเจ็ดแสนบาทนะครับรวมรวมทั้งการซ่อม แปดแสนกว่าบาท มอบทุนการศึกษา สองล้านหกแสนกว่าบาท การเยี่ยมเด็กนักเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ย เป็นมูลค่าเกือบ ห้าแสนบาท
ครับ
การจำโครงการปันน้ำใจห่วงใยผู้สูงอายุ นะครับมอบสิ่งของต่างๆในรอบ ห้า ปีก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท การเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะครับมอบสิ่งของต่างๆก็รวมมูลค่า หนึ่งล้านหกแสนกว่าบาท สงเคราะห์ผู้ประสบ ภัยทางสังคมนะครับเช่นผู้เปราะบางผู้ด้อยโอกาสเนี่ย มีการมอบรถวีลแชร์มอบถุงยังชีพ มอบผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่เนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบกว่ารายในรอบห้าปีที่ผ่านมาในเงินก็ หกแสนกว่าบาท ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยไฟไหม้ทั้งหลังไฟไหม้บางส่วนเนี่ยเจ็ดสิบแปดหลัง เก้าแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาท ผู้ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยบ้านเสียหายยี่สิบเอ็ดหลัง แสนเก้าหมื่นกว่าบาทนะครับช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ในรอบห้าปีนี้ผ่านมาเนี่ยมอบถุงยังชีพน้ำดื่ม ห้าร้อยหกสิบห้าราย เงิน สองแสนบาท สนับสนุนเครื่องมือแพทย์สำหรับโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีหนึ่งครั้ง หนึ่งล้านห้าหมื่นหกพันบาท เยี่ยมคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์สิบสามรายเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ครอบครัวมอบถุงยังชีพครอบครัวผู้สูงอายุตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี สามสิบแปด ครั้งนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ชุด เงิน เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท มอบแว่นสายตาให้ผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางสายตา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย อันนะครับ เงิน สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบสถานการณ์โควิดจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย เงิน เก้าแสน กว่าบาท กิจกรรมทั้งหมดนี่ที่ผมยกมาเนี่ยฮะ ต้องใช้ งบประมาณจำนวนมาก
ครับ